สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ผัดฉ่าอกไก่นะครับผมทำเป็นแบบสไตล์คลีนๆได้เลยนะครับสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักเนี่ยอยากหาอะไรแบบว่ารสเผ็ดจัดจ้านลองทานดูเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นเมนูผัดฉ่าอกไก่ได้นะครับ เครื่องเคียงผัดฉ่าก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมีเป็นพริกชี้ฟ้าแดงกระชายนะครับพริกไทยสดนะครับผม เครื่องผัดฉ่านี้ก็ ผัดฉ่าก็จะร้อนแรงหน่อยนึงนะครับรสชาติเผ็ดจัดจ้าน ก็จะมีตัวเป็น มะเขือเปราะด้วยนะครับผมไม่รู้เขาเรียกมะเขือเปราะหรือเปล่านะใช่ไหม น่าจะใช่แหละ แล้วก็มีกระเทียมนะครับผม นำกระเทียมมาปอกเปลือกก่อนเลยนะครับ วัตถุดิบหลักที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกเป็นอกไก่นะครับผมเพราะว่าหนึ่งราคาถูกด้วยนะครับสองคือไขมันค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักก็ทานได้เลยนะฮะ ก็นำกระเทียมที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วเนี่ยมาสับ สับให้ละเอียดเลยนะครับผมอ่าผมลืมบอกไปมีเครื่องเคียงตัวสุดท้ายก็คือตัวใบโหระพานะครับผม จากนั้นก็ตั้งกระทะได้เลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปสักเล็กน้อยก็พอนะครับหรือใครจะใส่เป็นน้ำเปล่าแทนก็ได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยอยากลองใส่เป็นน้ำมันพืชดูเผื่อว่ามันจะหอมนะ แล้วก็นำกระเทียมสับของเราเนี่ย ลงไปผัดหรือว่าลงไปเจียวให้มีสีเหลืองสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับผม กระเทียมได้ที่แล้วก็ใส่เป็นตัวอกไก่ของเราลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะผัดอกไก่ของเราเนี่ยไปเรื่อยๆจน ให้มันมีระดับความสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกือบๆสุกนะครับผม แล้วก็ค่อยจะเริ่มปรุงรสกันนะครับผม เครื่องปรุงผมก็จะใส่เป็นเกลือซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยตามด้วยผงปรุงรสนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยใส่อย่างละนิดละหน่อยแล้วก็ค่อยๆชิมเอาก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าใส่ทีเดียวเยอะเลยเนี่ยอาจจะทำให้เค็มได้นะครับ ผัดให้อกไก่กับส่วนผสมเครื่องปรุงของเราเข้ากันดีนะครับผมเราก็จะใส่เป็นตัวมะเขือเปราะของเราลงไปก่อนเลยนะครับเพราะว่ามะเขือเปราะเนี่ยจะเป็น วัตถุดิบที่สุกยากกว่าเพื่อนนะฮะเราก็จะนำลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับไก่แล้วก็เครื่องปรุงของเราเลยนะครับผม เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนมะเขือเปราะของเราเนี่ยเริ่มสุกนิ่มดีนะครับแล้วก็จะใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระชายซอยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงซอยแล้วก็พริกไทยสดที่เราหั่นเป็นท่อนๆเตรียมเอาไว้นะครับ ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่อยๆชิมแล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงรสได้ตามความชอบเลยนะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยสุกแล้วก็เข้ากันดีหมดเลยนะครับแล้วก็จะใส่เป็นตัวใบโหระพาลงไปปิดท้ายนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับกับเมนูผัดฉ่าอกไก่สไตล์แบบว่าคลีนๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายนะครับ รสชาติก็จะเบาๆหน่อยนึงมันจะไม่เหมือนกับผัดฉ่าที่เราไปกินตามตลาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรนี้ก็ลองเอาไปทำทานดูได้นะครับหรือว่าใครชอบรสชาติจัดจ้านเนี่ยก็เพิ่มความเผ็ดตามความชอบได้เลยครับ